ถือไว้ที่มือคืออะไรสี่เหลี่ยม เนี่ย คืออะไรวะเฮีย อะไรวะอาวุธเหรอ
This is Alec Orachi. ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ
Shake
คืองี้เจ้าของเพลงนี้คือ Alec Orachi ค่ะในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดูอเล็กเล่นสดไปแล้ว 3 รอบ รอบแรกที่ได้ไปดูเนี่ยก็เพราะอเล็กมีโชว์ร่วมกับสเลอร์ที่ Lido Connect ตอนนั้นน่ะเราอยากไปดูสเลอร์ส่วนเพื่อนเราอยากไปดูอเล็กเพื่อนเราก็เลยบอกให้ไปลองฟังดู ซึ่งพอฟังแล้วก็โอเค ถูกเส้นกูแล้วล่ะเพราะเป็นเพลง R&B ผสมเรกเก้มีความโจ๊ะความม่วนเนื้อเพลงแบบอะไรวะแต่มีความหมายอะแกนึกออกไหมพอได้ดูเล่นสดก็ยิ่งถูกเส้นเข้าไปใหญ่ครั้งที่ 2 ก็คืองานครบรอบ 10 ปีฟังไซค่ะที่เราอะจำไม่ค่อยได้ว่าบนเวทีมีอะไรบ้างเพราะมัวแต่เมาแล้วก็เต้นอยู่ ครั้งที่ 3 ก็คือขอ Try to Go Show ที่ The Commune ค่ะ ซึ่งก็คือโชว์ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะสำหรับโชว์นี้นะคะอเล็กแบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกก็จะเป็นดนตรีสดควบคู่กับละครเวที ซึ่งนอกจากเล่นกับวงแล้วก็ยังมีทีมเด็กเก่งของอเล็กร่วมแสดงด้วย เนื้อหาโชว์ในช่วงแรกเนี่ยก็จะเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งในสังคมที่แบบมันวุ่นวายเนาะที่เป็นชนชั้นล่างที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากมีกินมีใช้ ซึ่งมันก็เป็นแนวทางที่เขามักจะเล่าอยู่บ่อยๆในเพลงของเขาอยู่แล้ว พอโชว์ช่วงแรกจบปั๊บก็มีพักครึ่งค่ะ แต่พักได้แป๊บเดียวอเล็กก็ออกมาเล่นเพลง Together All Day All Night แบบอะคูสติกอยู่ข้างนอก เพื่อนำคนดูเข้าสู่ช่วงที่ 2 ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นการแสดงดนตรีสดแบบที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ คือตลอดการโชว์เนี่ย energy ของอเล็กไม่ drop เลยนะ แล้วก็ถึงแบบ production ในงานเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นให้มันเนียบมาก แต่มันก็มีความ create สูงมากๆเลยนะทุกคนทั้งตัวโชว์เองการสร้างบรรยากาศด้านนอกเนี่ยให้มันเหมือนไซต์ก่อสร้างขนาด wristband เข้างานอ่ะยังเป็นแบบนี้เลย คือมันดูเป็นอะไรที่แบบคิดมาหมดแล้วอะแล้วโชว์มันสนุกนะแล้วก็ได้ประสบการณ์การดูโชว์ที่แปลกใหม่ดี เพราะเวลาคนพูดว่าโชว์ใน live house อะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ดูอะไรแบบนี้ใช่ปะล่ะคือ Alec Orachi เป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์มีแนวเพลงแล้วก็การแสดงที่ชัดเจนมากๆเลย เราคิดว่าใครที่ชอบฟังเพลงประมาณนี้เหมือนเรา แล้วก็ถ้าได้ลองไปฟังแล้วก็ได้ลองไปดูเขาเล่นสดสักครั้งแบบเราเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจแหละว่าทำไมเราถึงอยากให้ทุกคนลองฟังเพลงเขาสักครั้ง
Free to go.